หั่นผักอีกแล้ว อันนี้หั่นท่อนนะใส่ต้มยำ หั่นท่อน หม้อต้มยำ เห็ดกับหน่อไม้ดองใส่ไปสักพักหนึ่งละ ปรุงรสเรียบร้อย ต่อไปก็เติม มะเขือเทศ ถึงคิวต้นหอมผักชี ชีไปเรื่อย กินเป็นผักไปด้วยได้เลยนี่ ความเปรี้ยวพอละ หน่อไม้ดองกับมะเขือเทศ กินไหมนี่ อาหารซ้ำๆนี่กินได้ไหมนี่ ใครกินได้มาเด้อ โอ้ จานใหญ่มันมันมันไม่ว่าง โอ้โห ใส่ใบผักอีก โอ้ ล้นแล้วนี่ ล้นแล้วนี่ อืม กินไปเถอะ เชื้อโรคไม่ทำงาน อยู่คนเดียวใช่ไหม หรือเขาอยู่ตรงนั้น ว่าไป ไผจะอยู่กับไผก็โอเคบ่เป็นหยังดอกอยู่ผู้เดียวนี่แหละบ่มีไผแย่งกินนี่ อยากกินหยังเฮ็ดกิน แต่กินอาหารซ้ำๆเด้อบ่มีไผว่าเด้ล่ะ <laughs> ไม่มีคนแย่งกินอ่า ยั่วนิดหน่อยยั่วนิดหน่อยอือ อันนี้เป็น หมูตุ๋นเด้อกระดูกหมูตุ๋นเด้อเออมาปรุงเป็นต้มยำ อากาศดีโอ้ยตักยังไงนี่ หืม โอ้ย หล่นโพด หล่นโพด พี่น้องเบิ่งเนื้อเป็นก้อนๆเนี่ย มีกระดูกอ่อนมีมันด้วย อืม ร้อนเป็นทางเลย <laughs> อือหือ ทำเหมือนต้มยำเลยพี่น้อง พอมีอืม กระดูกหมูตุ๋นใช่ป่ะอันนี้ก็มาเอามาปรุงแบบต้มยำเลย อืม ก็มีเห็ดแต่ว่าใส่หน่อไม้ดองด้วยเพราะว่าอยากอยากใส่ จะเรียกว่าอะไรดี เรียกว่าต้มยำถ้าทีเดียวมันก็ไม่เชิงเพราะมันใส่หน่อไม้ดองอ่ะ อืม เรียกแกงปะ <laughs> กินโชว์มันก็ไม่ค่อยสะดวกอะเนาะ เนื้อเป็นก้อนๆพี่น้อง สะใจยังพี่น้อง โอ้ สะใจหรือยัง โอ้ย โอ้ย มัน ที่หกพี่น้อง มันที่หก <laughs> เนื้อ คำใหญ่ไปไหมเนี่ย โอ้ อืม ขอเวลาเคี้ยวก่อนเด้อ ขอบคุณหลายๆเด้อที่มาเยี่ยมชม ขอให้ทุกคน อยู่ดีกินแซ่บ สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง มีแต่ความสุขกายสุขใจ กินข้าวอร่อยนอนหลับ เจอกันคลิปหน้าเด้อ Thanks so much, my friend. Thanks for your support. Easy meal for me. Easy cooking.
See you next video. Have a beautiful day. Bye bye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 .